สวัสดีค่ะ Jahtarot สวัสดีคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้นะคะ วันนี้จ๋าจะพาคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้ ไปอัปเดตพลังงานความคิดความรู้สึกของคนที่คุณกำลังคิดถึงเขาอยู่ในใจกันนะคะ เรามาอัปเดตกันว่า ในวันนี้ตอนนี้วันที่คุณผ่านมาเจอคลิปนี้ คนที่คุณกำลังคิดถึง เขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณ คลิปนี้เป็นพลังงานดวงรวมไม่สามารถที่จะตรงได้กับทุกคนอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือไม่ตรงเลย รับกลับไปแต่พลังงานดีๆ พลังงานบวกๆนะคะ แต่ก่อนอื่นเรามาดูพลังงานของคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้กันก่อนนะคะว่า พลังงานของคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้เป็นพลังงานแบบไหน และมันใช่พลังงานของตัวคุณไหม ขอพลังงานของคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้ด้วยนะคะ หนึ่งถ้วย ไฮโดรแฟนต์ 7ไม้เท้า พลังงานของคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้นะคะ บางคนกำลังจะเริ่มต้นกับความรักครั้งใหม่ ความรักความสัมพันธ์ที่คุณเข้าใจมันอย่างถ่องแท้แล้วว่า ความรักที่ดีมันควรเป็นยังไง ความรักที่สมบูรณ์แบบมันไม่ใช่ทุกวันต้องมีความสุข แต่มันต้องมีทั้งความทุกข์และความสุขปะปนไปเพื่อให้มันมีการเกิดการเรียนรู้ซึ่งกันและกัน และปัญหาต่างๆที่มันจะเข้ามาหาตัวคุณ คุณและคนที่คุณรักจะต้องช่วยกันแก้ไขปัญหาไม่ใช่หนีปัญหา ความรักที่คุณกำลังจะเริ่มต้นใหม่ครั้งนี้ อาจจะหมายถึงการที่คุณกลับมารักตัวเอง หรือคุณเริ่มต้นความสัมพันธ์เชิงชู้สาวกับใครบางคน หรือแม้กระทั่งคุณเริ่มต้นที่จะกลับไปรักและใส่ใจครอบครัวคนรอบข้างของคุณมากขึ้น และเรียนรู้ทุกอย่างจากประสบการณ์ที่ผ่านมา และพร้อมที่จะต่อสู้กับปัญหาและอุปสรรคต่างๆที่มันจะเข้ามาหาตัวคุณ โดยที่คุณจะไม่มีวันหนีปัญหาอีกต่อไป นี่คือพลังงานของคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้นะคะ ต่อไปเรามาดูพลังงานความคิดความรู้สึกของเขาคนนั้นกันนะคะว่าในวันนี้วันที่คุณผ่านมาเจอคลิปนี้ เขาคนนั้นคิดและรู้สึกยังไงกับคุณ ขอพลังงานความคิดความรู้สึกของเขาด้วยนะคะ สามถ้วย คุณกับเขาคนที่คุณถามถึง อาจจะเคยเป็นเพื่อนกันมาก่อน หรืออยู่ในแวดวงสังคมเดียวกัน ไม่ว่าจะสังคมของการเรียน สังคมของการทำงาน หรือสังคมของการใช้เวลาในงานอดิเรก คุณกับเขามีเวลาร่วมกันในการทำกิจกรรมเหล่านั้น รู้จักกันผ่านกิจกรรมต่างๆเหล่านั้น และสังคมของคุณกับเขามันมีความคาบเกี่ยวกัน ถึงแม้ว่า คุณอาจจะไม่ได้รู้จักคนในชีวิตของเขาหรือคนรอบข้างของเขาทุกคน แต่คุณก็พอจะรู้ว่ามีใครบ้างที่เป็นเพื่อนกับเขาหรืออยู่ในสังคมของเขา ส่วนตัวเขาเอง เขาก็พอที่จะรู้จักว่าคุณเป็นใครยังไงและมีใครรอบตัวคุณบ้าง มีใครบ้างที่เขารู้จัก รวมถึงคนรอบตัวคุณบางคนกับคนรอบตัวเขาบางคน ก็รู้ว่าพวกคุณสองคนเป็นใคร แต่อาจจะไม่ได้รู้ว่าคุณสองคนมีความสัมพันธ์กันในแบบไหน แต่แค่รู้จักเพราะว่าคุณทั้งสองคนอยู่ในแวดวงสังคมเดียวกัน คุณกับเขามันเคยเป็นความรักที่มั่นคงนะคะ บางคนอาจจะอยู่กินแต่งงานกันแล้ว อาจจะเป็นครอบครัวกันแล้ว บางคนอาจกำลังรู้สึกว่าคุณกับเขามันเป็นความรักที่เข้าใจกัน ความรักที่มันจะเป็นความรักครั้งสุดท้าย คุณกับเขาเคยรักกัน เคยวางแผนอนาคตร่วมกัน คนที่คุณคิดถึงคือคนที่คุณเคยวาดฝันอนาคตร่วมกัน และในตอนนี้ เขาคนนี้ก็ยังรักคุณอยู่ แต่ในวันนั้นมันอาจจะมีเหตุการณ์หลาย ๆ อย่างที่ทำให้เขาต้องเลือกทางเดินอื่น หรือเลือกทำแบบอื่น ที่ ทำให้ความสัมพันธ์ของคุณต้องจบลง เพราะคุณสังเกตจากไพ่นะคะ ผู้ชายคนนี้ยืนอยู่รอตรงนี้ นั่นหมายความว่าเขามาจากอีกเส้นทางหนึ่ง แล้วคุณกำลังจะเดินเข้าไป หาเขา ต่างคนต่างแยกย้ายกันไปใช้ชีวิต ต่างคนต่างไปใช้ชีวิตของตัวเอง ทั้งๆที่ยังรักกัน คุณยังรักเขามาก เขาก็ยังรักคุณมาก แต่ว่าปัญหาและอุปสรรคต่างๆ มันอาจจะทำให้คุณกับเขาต้องถอยไปตั้งหลัก หรือเลือกทางเดินที่ตัวเองจำเป็นต้องใช้ จำเป็นต้องเดินในขณะนั้น แต่ในตอนนี้เขายังรักคุณ และเขาพร้อมแล้วที่จะกลับมา หาคุณ พร้อมที่จะกลับมาเป็นครอบครัวกับคุณอีกครั้ง The Lover ค่อนข้างชัดเจนนะคะ ในอดีตคุณกับเขาอาจจะไม่เคยมีสถานะที่ชัดเจนต่อกัน คุณกับเขาอาจจะเคยแค่แอบคุยแอบคบไม่ให้ใครรู้ เพราะอาจจะเป็นตัวคุณเองที่มีเจ้าของอยู่แล้ว หรืออาจจะเป็นตัวเขาเองที่มีเจ้าของอยู่แล้ว หรืออีกสถานการณ์หนึ่งคือ เขาก็ยังเป็นคนที่เจ้าชู้หวานเสน่ห์ยังไม่พร้อมที่จะหยุดที่ใคร คุณกับเขาก็เลยยังไม่มีสถานะต่อกัน มันเลยทำให้ความรักความสัมพันธ์ของคุณถึงแม้จะรักกันมาก แต่ในเมื่อมันไม่มีความชัดเจนและมันเกิดจากอารมณ์เป็นหลัก มันเลยทำให้ความสัมพันธ์ของคุณกับเขามันไปต่อไม่ได้ สุดท้ายมันก็สะดุดหยุดลง แต่ในตอนนี้บอกได้เลยนะคะ ความรักความพิศวาสความหลงใหลในตัวคุณ มันยังไม่เคยหมดไป เขายังคิดถึงคุณ เขายังรักคุณอยู่ 5 ไม้เท้า คุณกับเขาค่อนข้างมีปัญหากันตลอดเวลาที่คบกันนะคะ อาจจะเพราะว่าคุณอยู่ในสังคมเดียวกัน และบางกรณีคุณกับเขาก็ไม่เคยเปิดตัวบอกใคร ว่าคุณกับเขามีการคบหากันในแบบไหน และตัวเขาเองก็ดูค่อนข้างจะเป็นคนที่เจ้าเสน่ห์และชอบปาร์ตี้ชอบเข้าสังคม มันเลยทำให้มีข่าวคราวเรื่องผู้หญิงหรือเรื่องผู้ชายที่มาเกาะแกะเขาเข้าหูคุณตลอดเวลา ซึ่งเป็นสาเหตุหลักๆที่ทำให้คุณกับเขามีปัญหาและทะเลาะกันเกือบตลอด เลยทำให้ความสัมพันธ์นี้มันกระท่อนกระแท่นและไปต่อกันได้ยากมากในเวลานั้น 7 เหรียญทั้งๆที่ตัวเขาเอง มองอนาคตไปกับคุณนะคะ ในวันนั้นเขาก็ชัดเจนแล้วว่าเขาต้องการคุณ เขาชอบคุณ แต่มันยัง ไปถึงจุดที่เป็น10เหรียญยังไม่ได้ในวันนั้น เขารู้สึกว่าเขาอยากไปต่อกับคุณนะ แต่เขาก็ยังอยากใช้ชีวิตในส่วนของเขา เขายังอยากใช้ชีวิตในแบบที่เขาต้องการ เขายังอยากลองเปิดใจเปิดโอกาสอีกสักครั้ง ดูว่าจะมีใครที่ดีเท่าคุณไหม หรือมีใครที่ทำให้เขาไขว้เขวได้ไหม เขายังอยากไปต่อ เขายังคิดวาดฝันวาดหวังกับคุณเอาไว้ แต่สิ่งที่เขาทำ เขาลืมนึกถึงจิตใจของคุณ ลืมนึกว่าคุณจะรู้สึกยังไง มันเลยทำให้วันนั้นเขากับคุณต้องเลิกลากันไป 8 ดาบ แต่บอกได้เลยนะคะว่าเป็นตัวเขาเองที่ยังเป็นคนที่ move on จากคุณไม่ได้ ตัวเขาเองยังผูกติดยึดติดกับตัวคุณ เขายังคิดถึง เขายังโหยหา มือของเขายังถูกมัดอยู่และยังถูกล้อมด้วยดาบ เขายังไม่สามารถไปจากคุณได้ คนคนนี้ไม่ว่าวันนั้นจะเป็นคุณหรือเขาที่ตัดสินใจเดินออกจากความสัมพันธ์ หรือตัดสินใจร่วมกันก็ตาม แต่เป็นตัวเขาเองที่ยังไม่สามารถ move on หรือหลุดพ้นจากคุณได้ 5 เหรียญ ถึงแม้ว่าในอดีตเขาอาจจะเป็นคนที่ชอบสังคม ชอบเฮฮา มีเพื่อนฝูงเยอะ แต่ในตอนนี้ตั้งแต่วันที่ไม่มีคุณ ตั้งแต่เขารู้ตัวว่าเขายังรักและยังโหยหาคุณ และเขารู้ใจตัวเองแล้วว่าเขาไม่สามารถตัดคุณไปได้ เขา move on จากคุณไปได้ เขาก็เริ่มปลีกตัวออกจากสังคมที่เขามี เขาเริ่มกลับมาอยู่กับตัวเอง เริ่มมาคิดทบทวนทุกสิ่งทุกอย่างเกี่ยวกับตัวเขาและเกี่ยวกับตัวคุณ และพยายามมองหาว่าปัญหาที่แท้จริงมันเกิดจากอะไร ในช่วงเวลานี้เขาไม่ได้คบกับใคร ไม่ได้คุยกับใคร และแทบจะแปลกแยกออกจากสังคมเดิมๆที่คุณเคยรู้จัก มีแค่คนบางคนที่เขาต้องพูดคุยเพราะเรื่องงาน แต่ถ้าไม่จำเป็นเขาคนนั้นก็แทบจะไม่พูดคุยกับใครหรือไม่ยุ่งเกี่ยวกับใครเลย เขาใช้เวลาอยู่กับตัวเอง เพื่อทบทวนเรื่องราวทุกอย่างที่เกิดขึ้นระหว่างคุณกับเขา 7 ดาบ เขาศึกษาทุกอย่างนะคะ เขาคิดทบทวนทุกอย่างและพยายามเข้าใจปัญหาที่มันเกิดขึ้นระหว่างคุณกับเขา เขาคนนี้กำลังปรับเปลี่ยนพฤติกรรม ปรับเปลี่ยนทัศนคติตัวเอง เอาอดีตอันเลวร้าย เอาอดีตที่เขาเคยทำไม่ดีกับคุณ มาเป็นบทเรียนและกำลังหาวิธีแก้ไข เห็นเขาแบกหนังสือนี่ไหมคะ เขากำลังหาวิธีที่จะเอามาแก้ไขสถานการณ์ หาวิธีที่จะปรับเปลี่ยนตัวเอง ปรับเปลี่ยนความคิด ปรับเปลี่ยนนิสัย และหาวิธีที่จะกลับเข้ามาในชีวิตของคุณอีกครั้ง คนคนนี้จะติดต่อคุณมา และกลับมาในเวอร์ชั่นที่เขาปรับเปลี่ยนนิสัย ปรับเปลี่ยนตัวเองแล้ว Justice ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้น ทุกสิ่งทุกอย่างที่จะเปลี่ยนแปลงหลังจากนี้ในเรื่องของความสัมพันธ์ของคุณกับเขา ขอให้คุณรับรู้ไว้นะคะว่ามันเกิดจากผลของการกระทำของตัวคุณเอง การที่เขากลับมาหาคุณ เพราะคุณเคยมอบสิ่งดีๆให้กับเขา การที่เขากลับมาหาคุณ เพราะคุณให้แต่ความรักและความหวังดีกับเขา นี่คือผลตอบแทนที่คุณควรพึงจะได้ ซึ่งจริงๆคุณควรจะได้สิ่งนี้มานานแล้ว แต่คนคนนี้ต้องกลับไปเรียนรู้ ต้องกลับไปรู้ใจตัวเอง แล้วในวันนี้เขาตื่นรู้ เขาเข้าใจ เขาศึกษาทุกอย่างแล้ว และพร้อมที่จะปรับเปลี่ยนตัวเองแล้ว ดังนั้นไพ่ Justice ที่ขึ้นมานั่นหมายความว่าเขาจะกลับมาตอบแทนสิ่งดีๆที่คุณเคยทำให้กับเขา ความรักมันจะไม่เอียงอีกแล้ว ความรักที่คุณกับเขามีมันจะเท่าเทียมกัน เขาจะกลับมาเติมเต็ม จะกลับมาเป็นผู้ให้ ถ้าในอดีตเขาเป็นแต่ผู้รับ การกลับมาในครั้งนี้เขาจะทำทุกอย่างให้มัน balance กัน เขาจะทำให้การให้และการรับระหว่างคุณกับเขามันสมดุลกัน ไม่มีการเอาเปรียบกัน และจะทำให้ทุกอย่างมันดีขึ้น ทำให้ทุกอย่างมันเท่าเทียมกันในความสัมพันธ์ เท่าเทียมกันในความรู้สึก เพื่อที่จะเดินต่อไปด้วยกันข้างหน้าได้อย่างไม่มีอุปสรรค The Star คนคนนี้มีความหวังนะคะ มีความหวังในความสัมพันธ์นี้มาก เขายังมองว่าความรักความสัมพันธ์ของคุณมันยังไปต่อได้ เพราะ7เหรียญที่ขึ้นมา เขาก็คาดคิดอยู่แล้วว่าเขาอยากไปต่อกับคุณ เขายังอยากสานสัมพันธ์กับคุณ แต่ในวันนั้นเขายังมองหาตัวเลือกทางเลือกอื่น ยังอยากทดสอบใจตัวเอง ยังอยากให้โอกาสตัวเอง แต่ในวันนี้เขาตื่นรู้ เขารู้ทุกอย่างแล้ว รู้ใจตัวเองแล้ว ดังนั้น เขาเลยมองว่าความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขามันยังไปต่อได้ และสามารถไปต่อได้ด้วยดี ดังนั้นเขาจะกลับมาทำให้ความแตกต่างระหว่างคุณกับเขา มันผสานเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน และเดินก้าวไปด้วยกันได้อีกครั้งหนึ่ง นี่คือความคิดความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณในวันนี้นะคะ ต่อไปเรามาดูไพ่ออราเคิลกันนะคะว่าไพ่ออราเคิลมีอะไรอยากจะบอกคุณกับเขาอีกไหม พักผ่อน ช่วงเวลานี้นะคะ คุณและเขาควรจะให้เวลากับตัวเอง ได้อยู่กับตัวเองเพื่อคิดทบทวนความรู้สึกของตัวเองอย่างชัดเจนอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งทางฝั่งของเขา เขาคิดทบทวนตัวเองดีแล้วว่าเขายังรักยังต้องการคุณ และอยากกลับมาแก้ไขอยากกลับมาเติมเต็ม เพราะเขา move on จากคุณไม่ได้ แต่ตัวคุณเองก็ต้องพยายามเอาเวลาที่มีมาคิดทบทวนว่าถ้าวันหนึ่งคนคนนี้กลับมาในความสัมพันธ์ ถ้าคนคนนี้กลับมาในชีวิตของคุณอีกครั้ง คุณยังอยากไปต่อกับเขาไหม ความรักความสัมพันธ์ที่มันจะเดินหน้าต่อมันจะดีไหม คุณต้องคิดทุกอย่างและตัดสินใจตามความรู้สึกของตัวเองนะคะ ไม่ต้องกดดันตัวเอง ไม่ต้องเชื่อฟังใคร ไม่ต้องฟังคนอื่น แต่ขอให้ถามใจตัวเองแล้วเลือกสิ่งที่ตัวเองสบายใจที่สุด หน้ากาก ถ้าหากในอดีตคุณกับเขาเคยสวมหน้ากากเข้าหากัน ไม่ว่าจะคุณสวมหรือเขาสวม แต่หลังจากนี้คุณกับเขาจะไม่มีหน้ากากต่อกันแล้ว คุณกับเขาจะหันหน้าพูดกันด้วยความจริง จะไม่หนีปัญหา จะไม่หนีความรู้สึก เขาจะรับฟังคุณมากขึ้น และเขาจะบอกความคิดความรู้สึกของเขาแก่คุณให้มากขึ้น คุณกับเขาจะมีการเปิดใจ เปิดความรู้สึกเข้าหากันมากกว่าในอดีต ริเริ่มทุกอย่างระหว่างคุณกับเขามันยังจะได้เริ่มต้นใหม่อีกครั้งนะคะ คุณกับเขาจะได้กันมาเริ่มสร้างความรักความหวังความฝัน เริ่มเติมเต็มความดีให้แก่กันและกัน คุณกับเขายังจะได้กลับมาเริ่มต้นใหม่ในความสัมพันธ์นี้อีกครั้งหนึ่งอย่างแน่นอนค่ะ และความรักความสัมพันธ์นี้บอกได้เลยว่ามันจะเป็นความรักความสัมพันธ์ที่คุณรู้สึกปลอดภัย คุณรู้สึกว่าคุณสามารถนอนหลับได้อย่างสบายใจ โดยไม่ต้องเครียด ไม่ต้องวิตก ไม่ต้องกังวล ถึงแม้ว่าวันนั้นเขาจะไม่ได้อยู่ข้างๆคุณ ถึงแม้ว่าวันนั้นเขาจะงานยุ่งจนไม่มีเวลาคุยกับคุณ แต่คุณจะรู้สึกมั่นใจและเชื่อใจในตัวเขา จะไม่มีความหวาดระแวงในความสัมพันธ์ ไม่มีความหวาดกลัวใดๆอีก คุณจะรู้สึกเป็นสุข และรู้สึกว่าทุกอย่าง มันช่างสวยงาม และรู้สึกว่าทุกอย่างมันช่างผ่อนคลาย นี่คือทั้งหมดที่ไพ่อยากจะบอกกับคุณในวันนี้นะคะ ต่อไปเรามาดูธาตุและราศีที่มีโอกาสตรงกับคลิปนี้ 80-100% กันนะคะ เรามาดูว่ามีธาตุใดราศีใดบ้าง ชาวธาตุดินราศีพฤษภกันย์มังกร ชาวธาตุลมราศีเมถุน ตุลกุม ชาวธาตุไฟราศีเมษสิงห์ธนู คนที่เกิดวันที่ 1 11 21 31 คนที่เกิดวันที่ 8 18 28 คนที่เกิดวันที่ 6 16 26 ถ้าใครมีธาตุและราศีดังต่อไปนี้ คลิปนี้มีโอกาสเป็นของคุณ 80-100% นะคะจ๋ารบกวนฝากกดกระดิ่งกดติดตามเป็นค่าครูให้จ๋าด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ